สวัสดีกันด้วยนะคะพบกับผมกับ Koonbeembeem Channel นะคะพบกับผม <laughs> เปิดคลิปก็ผ่านแล้วโอเคไม่เป็นไรครับผมวันนี้นะคะผมก็จะมาบอกว่าตอนนี้ผมได้ทำการเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะฮะ ซึ่งชื่อเซิร์ฟก็คือ BTS Battle นะฮะ ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรบ้างชื่อเซิร์ฟนะครับผม ตอนนี้นะครับยังไม่เปิด ยังไม่เปิดให้ใครเล่นนะ อันนี้ผมเพื่อนจะผมช่วยกันสร้างนะคะอันนี้เดี๋ยว ทำไว้ให้รู้ว่ามีมินิเกมก่อนเฉยๆนะถึงเวลาเดี๋ยวจะทำให้มันสวยๆกว่านี้นะฮะ ซึ่งถ้ามีคนมาขอ IP กับ port นะไม่ให้นะครับ เพราะยังทำไม่ถึงไหนครับผมโอเคฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่า มินิเกมสองมินิเกมเนี่ยมันเป็นมินิเกมอะไร อันนี้มินิเกมยังไม่เสร็จนะฮะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักมินิเกมหนึ่งนะฮะ ไปแย่เล่นเซิร์ฟตัวเอง รู้อยู่แล้วว่าชื่อว่าดอแมสนะฮะก็เหมือนกับเขาวงกตประตูนะฮะก็เปิดหาไป หาทางออกไปนะคะผม ไปเรื่อยๆครับผมเราก็เล่นแบบเจอปุ๊บก็ปีนอะไรประมาณนี้ เจอปุ๊บก็ปีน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 อะไรไปเรื่อยๆนะ คืออันนี้แบบง่ายๆไงไม่ได้ทำยากนะขี้เกียจทำ เนี่ยคือสับสนโคตรๆอะ เวียนหัวนะถ้าเล่นใน Android ขนาดผมเล่นใน iPad ผมยังว่าเวียนหัวเลยเนี่ย โอ้ตกมาที่เดิมอีก เฮ้ยมันอยู่ทางไหนอะเนี่ย ก็จะมีป้ายนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนเลยเนาะก็บอกเฉยๆอ่ะว่าผมเปิดเซิร์ฟ เพราะว่าเดี๋ยวเซิร์ฟนี้นะคะผมจะเอาลง YouTube เหมือนกัน จะ โอ้โหเป็นช่องวงช่องว่างเลยตรงนี้ก็จะให้มาเล่นกันนะฮะโอเค งั้นคลิปนี้นะคะ See you again แล้วผมบ๊ายบาย การจะปิดเซิร์ฟนี่ต้องวัน ปิดคลิปโอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอดูครับผม